สวัสดีค่ะ วันนี้ เปิดคลิปด้วยอะไรนะต้นนี้ชื่ออะไรนะเธอ
ศรีธนญชัย
ศรีธนญชัยนะคะศรีธนญชัยต้นนี้เอามาเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินให้นะคะพามาดูวิธีการเปลี่ยนดิน up size กระถางกันนะคะว่าทำยังไงเนาะที่สวนจะทำแบบนี้นะคะเธอทำให้ดูหน่อย อันนี้เราสังเกตว่าดินมันไม่ค่อยไม่ค่อยโตเท่าไหร่เนาะ
อืม
ก็รื้อเลย สังเกตดูรากจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ บอกนะว่าต้นแค่นี้มีหัว
ไม่มีไม่มี หัวใส่เลย
มีมีโอเคมีอยู่แต่ว่าหัวนิดนึงอ่ะรื้อออกให้หมดเลยนะคะ รื้อดินออกให้หมดเลย
ผมไม่ให้
เปลี่ยนดินนะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ up size กระถางนะคะแต่เปลี่ยนดินเท่านั้นนะอ่ะลองนิดนึงเนี่ยอ่ะมุมนี้แล้วกัน ดินที่ใช้ก็คือดินที่จำหน่ายให้กับลูกค้าเลยนะคะเป็นใบก้ามปูหมักธรรมชาติก็คือเราจะเลือกเศษกิ่งไม้ที่แบบใหญ่ๆออกให้ก่อนนะคะให้ลูกค้าไปใช้ได้เลยอันนี้ก็เหมือนกันเลือกแล้วเราก็เอามาปลูกเลยไม่ได้ทำอะไรนะคะเนี่ย เลือกแล้วก็เอามาใช้ได้เลยเหมือนกันนะมีจำหน่ายให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะเซตละ ห้ากิโลโดยประมาณนะคะราคาเซตละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสำหรับดินปลูกนะคะดินใบก้ามปูหมักพร้อมใช้นะ แล้วก็ถ้าเก็บปลายทางจะอยู่ที่เซตละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะสามารถโทรสั่งซื้อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ค่ะเบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เลยนะคะเนี่ยเป็นดินตัวเดียวกันที่จำหน่ายให้กับลูกค้านะคะเราก็ใช้แบบนี้ที่สวนเหมือนกันเนาะ คือไม่ต้องทำอะไรเลยอย่างเนี้ยอันเนี้ย จนกว่าจะผ่าหรือผ่าแล้วก็ยังใช้ดินเก่าได้อยู่นะคะ เพราะว่าใบก้ามปูแบบว่ามันยังแบบ มันยังไม่เปื่อยซะทีเดียวเนาะ อ่ะมาดูเปลี่ยนเสร็จแล้วเดี๋ยวทำยังไงต่อเดี๋ยวพาไปดูนะคะเปลี่ยนเสร็จแล้วเปิดน้ำใส่เลยค่ะ
แช่น้ำไว้
แช่น้ำไว้ให้ดินชุ่มนะคะให้ดินชุ่มอุ้มน้ำนะ
เดี๋ยวขยับมันไปอยู่
เดี๋ยวดูปริมาณน้ำที่ใส่แช่กันนะคะว่าแช่ไว้ประมาณไหน เกือบเกือบท่วมกระถางเลยนะคะให้เกือบเกือบท่วมกระถางไปเลยให้ดินอิ่มน้ำก่อนนะให้ดินอิ่มน้ำนิดนึงนะคะ เอาไว้ตรงแสงนิดนึงนี่อ่าโอเค อันนี้เป็นสีธนญชัยสีธนญชัยจะมีหูใต้ใบนะคะพี่พี่ ถ้าเวลาแก่เนาะนะ
หูมันเยอะ
ใช่นะคะ
เขาเรียกว่าหูอื้อ
หูอื้อรุ่นหูอื้อ ลดลดบ้างนะคะลดลดช่วยนิดนึง
ยาว มันจะลอย
ล้างมือ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวมันลอย เนี่ยแม่เห็นปะเนี่ยเพราะว่าดินมันดินมันดินมันไม่ค่อยยังไม่มีน้ำหนักยังไม่ชุ่มน้ำนะคะ
นั่นแน่ พอแล้วแค่นี้
ใช่แค่นี้เลยนี่นี่เห็นปะเกือบเกือบท่วมกระถางวันนี้เลยใช้ไปเลยค่ะหนึ่งคืนหรือสองคืนก็ได้ค่ะค่อยเอาออกถ้ามี ตู้มีกระโจมก็อบไว้ได้เลยนะคะไม่มีใช้ตะกร้าแทนได้แต่ถ้าค่ะพี่ๆท่านใดสนใจกระโจมก็สั่งซื้อน้องได้เช่นเดียวกันนะคะเซ็ตละแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะเนี่ยเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเสร็จอบไว้สักอาทิตย์หนึ่งค่อยออกมาไว้นอกตู้ค่ะนะไม้ก็โตได้ต่อเนื่องปกติเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมแบบนี้ไม่ทิ้งใบด้วยนะคะเปลี่ยนแบบนี้ไม่ทิ้งใบด้วย แช่ไว้เลยให้ดินชุ่มนะคะให้ดินชุ่มน้ำเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องพามาดูตรงนี้ อันนี้คือต้นจอมที่ผ่าไว้นะคะอันนี้ผ่าไปเมื่อวานผ่าแล้วก็ทำแบบแบบเดียวกันเลยคือแช่น้ำไว้นะคะ แช่น้ำไว้เหมือนกันนะเนี่ยอันนี้คือบรรดาต้นแม่ทั้งนั้นเลยนะคะ ผ่าทำจำนวนหมดแล้วนะคะเซตนี้ผ่าทำจำนวนหมดแล้วนะคะมีหลายอย่างเลย พอผ่าเสร็จต้นจอมก็มาแช่น้ำแบบนี้เหมือนกันนะคะเนี่ยให้ดินอิ่มน้ำเลยนะคะ เอาให้ดินอิ่มน้ำเลยแล้วค่อยย้ายไปอบไปพักฟื้นนะคะไม้แข็งแรงก็ออกมาไว้นอกตู้ได้ปกติเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มีไม้มาแบ่งปันด้วยเดี๋ยวพี่ๆฝากติดตามด้วยนะคะนี้ไม้ไม้ที่มาแบ่งพี่ๆนะคะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะชอบต้นไหนพี่ๆโทรสั่งซื้อได้เลยนะคะศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้าค่ะโทรได้แอดไลน์ได้หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้ค่าส่งเหมาจ่ายหกสิบบาทไม่บวกเพิ่มทั้งโอนแล้วก็เก็บปลายทางนะคะมาน้องเริ่มเลยนะน้องส่งปอนอให้นะคะเปิดที่กระถางนี้เลยนะคะดารานพรัตน์ค่ะอยู่ในกระถางสี่หลอดใหม่มาอุ้ยไม่ใช่อ๋อนี่ก็คือหลอดใหม่แล้วเนี่ยน้องให้ดูก่อนว่าป้ายสวยขนาดไหนวันนี้น้องแบ่งให้หลักสิบเลยนะคะสำหรับดารานพรัตน์นะคะพี่ๆสำหรับใครที่แบบว่ารอคอยแบบ กระถางสี่ราคาเบาๆอะไรอย่างเงี้ยอยากลองเลี้ยงสักหนึ่งต้น น้องจะบอกว่าถ้าเลี้ยงดีๆต้นใหญ่ได้แบบใหญ่อลังการเลยนะเอาไปที่แปดสิบบาทพอป้ายสวยๆ
ดูว่าใหญ่ไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่ามีตัวอย่างให้ดู
แปดสิบบาทพอค่ะพี่ๆดารานพรัตน์ป้ายสวยๆกระถางสี่นะไม้ไซส์เล็กใครอยากได้จัดไปนะ และมาที่ต้นนี้ฮกหลงขาวโหเปิดหน้าสวยมาแล้วนะจ๊ะวันนี้ให้ราคาเบาๆเหมือนกัน ขอที่สองร้อยบาทนี่กระถางห้านะคะต้นโตสูงสามสิบเซนแล้วนะคะ เอาไปที่สองร้อยบาทพอนะคะฮกหลงขาวนะพี่ๆดูดิดูสีดูลายใบก่อนนะจ๊ะกัดสีเรียบร้อยแล้วหลอดใหม่ก็กัดสีมาแล้วไม้กัดสีถ้าใบใหม่กัดสีมา เอ่อใบรองแต่อย่างเนี้ยใบรองเห็นปะกัดสีพอใบใหม่เนี่ย ก็กัดสีเลยนะไม่ต้องรอนะคะอ่ะเอาไปอันนี้ให้ดูเห็นปะเลี้ยงดีๆต้นใหญ่อลังการขนาดนี้เลยนะดารานพรัตน์น่ะเห็นปะ เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะน้องไม่บอนป้ายก็จริงแต่ใบหนามากนะคะใบหนาแล้วก็ก้านแข็งมากให้ดูก้านก่อนก้านเท่านิ้วก้อยอ่ะ ก้านเท่านิ้วก้อยไม่เกินจริงนะคะเห็นปะ นะเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะแล้วก็ใหญ่มาก ต้นโตใบหนา ไม่ต้องห่วงนะคะเลี้ยงดีๆอ่ะจากกระถางสี่แป๊บเดียวค่ะพี่ๆน้องให้สี่เดือนต้นโตเลยอ่ะไปมาดูต้นต่อไปกันที่แบ่งนะคะ อ่ะต้นนี้ชื่ออะไรนะเธอปีกหงส์ป่ะ อ่ะปีกหงส์กระถางห้าหรือกระถางหกน้องไม่แน่ใจนะจำกระถางไม่ได้แต่เปิดกัดสีกัดลายมาแล้วนะคะน้องให้ที่สองร้อยบาทพอเช่นเดียวกัน อืมวันนี้ให้ราคาเบาๆนะคะปีกหงส์สองร้อยบาทกระถางห้าต้นต้นโตล้นกระถางห้าแล้วนะนะคะตีไปกระถางห้าแล้วกันนะแล้วก็กัดสีแล้วด้วยนี่ ปีกหงส์ค่ะสวยมากเอาไปสองร้อยบาทนะคะ ส่วนต้นนี้หลวงปู่โต๊ะนะคะเป็นบอนใบไผ่ใบหอก ใบใบหอกหรือใบไผ่เธอเนี่ย ใบไผ่นะหลวงปู่โต๊ะนะคะอยู่ในกระถางหก หลวงปู่โต๊ะกระถางหกนะคะอันนี้เป็นไม้ใหม่ ไม้ใหม่เพิ่งจดชื่อนะคะจดชื่อแล้วนะคะพี่ๆแล้วเนี่ยดูดูสีก่อน เขาจะออกดุดุลายลายไม้กระดูกใครชอบ ใครชอบใบไผ่ใบหอกนะเก็บได้เลยนะคะต้นนี้หลวงปู่โต๊ะเอ่อน้องเคยแบ่งไปเท่าไหร่อะสองร้อยกว่าบาทมั้งไม่แน่ใจวันนี้ให้สองร้อยแล้วกัน หลวงปู่โต๊ะวันนี้ให้สองร้อยบาทพอค่ะนะคะกระถางห้ากระถางหกเนี่ยเอาต้นใหญ่ๆไปเลยนะวันนั้นต้นนั้นเหมือนจะแบ่งกระถางสี่ไปสองร้อยกว่าด้วยวันนี้ให้ต้นใหญ่เลยนะคะเอาไปที่สองร้อยบาทพอค่ะสำหรับหลวงปู่โต๊ะจ้ะนี่ค่ะใบยาว ใบยาวสีชมพูนะคะใบยาวกัดชมพูมีหน่อแล้วอ่ะขายพร้อมหน่อไม่แงะไม่แยกไม่แงะนะคะน้องอยู่ในกระถางห้านิ้วสอนรักค่ะพร้อมหน่อเลยนะคะพี่ๆแล้วดูต้นก่อนอันนี้ up size ลงแปดได้แล้วนะเพราะว่าต้นโตแบบล้นล้นล้นเลยนะคะล้นกระถางห้าไปเลยพร้อมหน่ออีกหนึ่งต้นขายต้นแม่พร้อมหน่อน้องให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทพอ น้องให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทพอไม่รับก็จะเอาไปผ่ามาขายให้ต้นเล็กๆแล้วกันเนาะ อันนี้ออกน่าจะออกคลิปสุดท้ายละ <laughs> สอนรักนะคะเพราะมีหน่อแล้วนะคะพี่ๆเนี่ยเพราะยิ่งตอนนี้ยิ่งเก็บไล่ต้นใหญ่ๆผ่าทำจำนวนอยู่ด้วยนะคะอ่ะเพิ่งมาเปิดเจออีกทีอ้าวเปิดเจอนี่มีหน่อซะละนะคะขายพร้อมหน่อไปเลยนะคะสอนรักเอาไปที่สองร้อยห้าสิบบาทจ้าต้นนี้ค่ะนกสดายุ โห สวยมากพี่ๆต้นนี้ ต้นนี้กระถาง กระถางหกนี่ต้นกระถางหกสูงเกินสามสิบเซนแล้วดูสีก่อนอุ้ยพี่สวยมากมันมีเอกลักษณ์จริงๆนะนกสดายุเนี่ยดูดิดูใบยาวสะโพกรัดนะคะเม็ดลอยแบบ เม็ดแบบออกเรืองแสงเรียกไม่ถูกอะแต่เรียกแบบนี้ละกันนะคะกัดหน้าแดงๆแบบนี้นกสดายุขอสองร้อย สองร้อยยี่สิบแล้วกันอะให้ราคาเบาๆหน้านี้เลยนะสวยๆนะพี่ๆต้นโตๆนะไม่ต้องไปเหนื่อยเลี้ยงนะคะเอาไปที่สองร้อยยี่สิบบาทพอสำหรับนกสดายุหน้าสวยๆค่ะดูดูใบนี้เห็นปะสะโพกก็รัดสวยมาก อ่ะดูความสูงก่อน สูงจะเท่าตู้อยู่แล้วเอาง่ายๆเลยเข่าสูงเลยเข่าไปลองไปลองเทียบดูนะคะ เกินสามสิบเซน น้องตีให้สักประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนนะคะต้นนี้ยักษ์ตีชฎายักษ์ตีชฎานะคะไม่ใช่หกหลงเด้อยักษ์ตีชฎานะคะอยู่ในกระถางห้า up size ลงแปดได้แล้วต้นนี้น้องขอสองร้อยสามสิบบาทยักษ์ตีชฎานะคะพี่ๆยักษ์ตีชฎาจะกัดสีชมพูนะเนี่ยเขาจะกัดแบบนี้เลยกัดจนใบทะลุแต่ใบไม่บางนะคะจัด กัดสีใบทะลุแต่ใบไม่บางนะเลี้ยงนอกตู้ได้ตีชฎานะคะน้องให้ที่สองร้อยสามสิบบาทส่วนต้นนี้นารายปราบนนทก สีมาแล้วนะนี่เนี่ยให้ดู ปะ นี่หลอดใหม่ปะมันจะออกชมพูนี่ดูตรงนี้ก็ได้นะคะนารายปราบนนทกอันนี้อยู่ในกระถางห้านะคะความสูงเท่ากันน้องให้สองร้อยสามสิบบาทเท่ากันค่ะพี่ๆนะสูงเท่ากับนางยักษ์ตีชฎาเลยน้องให้ที่สองร้อยสามสิบบาทเท่ากันไปเลยจ้ะนะคะชอบต้นไหนสั่งซื้อได้เลย up size ลงแปดได้แล้วนะคะขอข้ามไซส์กระถางไปเลยนะคะเพราะว่าต้นโตมากต้องแปดเท่านั้นไม่งั้นเดี๋ยวหากินไม่ได้นะคะต้นนี้สีเบญจรงค์ไทยแท้ๆไทยแท้ๆนะคะไซส์แม่พันธุ์ ดูดินก่อน กระถางหกนะคะต้นนี้อยู่ในกระถางหกแล้วพี่ๆดูขนาดใบอุ้ยเนี่ยกัดสีสวยขนาดนี้เอาเหอะน้องให้สองร้อยห้าสิบปาวันนี้ให้ราคาพิเศษเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอดูสีก่อนอุ้ยฉันอยากจับทำฟอร์มกอมากเลยเธอ สวยมากนะคะสีเบญจรงค์นะคะไทยแท้ๆเลยค่ะพี่ๆน้องให้สองร้อยห้าสิบบาทต้นโตสูงเกินสามสิบเซนแล้วนะคะเทียบขนาดใบกับฝ่ามือให้ดูเนี่ยใบใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะคะแล้วกัดสีเต็มฟอร์มแล้วเด้อเนี่ยดู กัดสีขนาดนี้แล้วนะพี่ไม่ต้องเหนื่อยเลี้ยงกันแล้วนะคะสีเบญจรงค์ไทยแท้สองร้อยห้าสิบบาทพอค่ะ นี่นะคะต้นนี้บวรขวัญเมืองไซส์แม่พันธุ์กระถางหกค่ะพี่ๆดูขนาดใบก่อน นี่ ดูขนาดใบก่อน ฝ่ามือมิดนะคะแล้วเลยมาถึงข้อมือเลยนะคะต้นโตใบยาวๆเลยไม้นอกตู้ค่ะบอกเลยว่านอกตู้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะใบมีตำหนิใบนี้อาจจะทิ้งใบระหว่างขนส่งขอคนเข้าใจธรรมชาติรับไม้ได้นอกตู้ได้สามสิบใบถือว่าเก่งแล้วนะคะพี่ๆหลอดใหม่มาแล้วไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้บวรขวัญเมืองต้นนี้น้องให้ที่ อ่ะขอสองร้อยสามสิบบาทแล้วกันพี่ๆต้นใหญ่ๆเลยนะ ต้นใหญ่เด้อ up size ลงแปดหรือว่าสิบได้แล้วนะคะต้นโตมากนะบวรขวัญเมืองนะคะต้นนี้ใหญ่จริงนะคะน้องขอสองร้อย สามสิบ บาทพอจ้ะ ล้อมพระนครสักหนึ่งต้นนะคะพี่ๆอวตารสถิตนะคะ กระถางห้าแต่ให้ดูใบก่อน กระถางห้าใบยาวเท่าฝ่ามือ อันนี้นี่ใบแก่เห็นปะมันจะเริ่มกัดสีเข้มขึ้นเข้มขึ้นนะคะ แดงเข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะพี่ๆ อันนี้ต้นโตสูง สามสิบ เซนแล้วนะ รวมกระถางนะคะ น้องขอ สองร้อยห้าสิบ บาทพออะเอาไปราคาเบาๆค่ะ อวตารสถิตตับฉลองพระนคร เอาจริงๆราคานี้หาแทบไม่ได้แล้วไซส์เนี้ยนะคะพี่ๆ นี่ดู นะอวตารสถิตค่ะ สองร้อยห้าสิบ บาทไซส์ตั้งแม่แล้วนะจ๊ะ ขอ ตับเกจิสักหนึ่งต้นค่ะ หลวงพ่อเพชร อันนี้น้องให้ดูตัวอย่างนะ คือมันเป็นไม้ทรง compact เป็นบอนกาบบอนแข้งเป็นทรง compact นะคะ เนี่ยให้ดูก่อน ไม่ไม่ต้นไม่โตมากไม่สูงมากนะคะ แล้วดูต้นที่แบ่ง ต้นนี้น้องให้หนึ่งร้อยบาทพอนะคะ อยู่ในกระถางสี่สำหรับหลวงพ่อเพชรกัดสีกัดลายเรียบร้อยแล้ว ให้ดูตัวอย่างตอนโตนะคะ นี่โตแล้วนะจ๊ะ บอกก่อน อันนี้เรียกว่าโตแล้วนะคะ และต้นที่แบ่งคือต้นนี้นะ เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทพอค่ะสำหรับหลวงพ่อเพชรจ้า ต้นนี้กันนะคะ เท้าทองกีบม้าแผง ทั้งแผงแล้วก็ทั้งใบปกติอยู่ในต้นเดียวกัน เอ้ยอยู่ในกระถางเดียวกัน กระถางนี้มีสามต้นในกระถางนะคะพี่ๆกระถางนี้มีสามต้นในกระถางนะจ๊ะ เท้าทองกีบม้า ให้ราคาตามหน้าไม้แล้วกันนะพี่ๆ วันนี้น้องแบ่งให้ที่สามร้อยเก้าสิบบาท ตกต้นละร้อยนิดๆนะคะ ซึ่งเท้าทองกีบม้ายังไม่ค่อยมีจำนวนในตลาดนะ ยังหายากอยู่นะคะ แล้วก็เป็นเนี่ย ถ้าเทียบกันคืออันนี้คือไซส์แม่พันธุ์แล้วนะ แล้วน้องแบ่งให้ราคาแบบราคาดีมาก สามต้นในกระถางเอาไปสามร้อยเก้าสิบบาทพอค่ะ นี่ฟอร์มสวยๆเลยนะคะ ดูดูสีใบใหม่ก่อนนะจ๊ะ สวยมากนะคะ นี่มันจะแผงใบแฉกแบบนี้นะพี่ๆ เนี่ยแตกสองหางแบบเนี้ยไม่น้องไม่ได้โดนอะไรกัดเด้อ แต่แผงนะคะ เนี่ย แผงเป็นใบแฉกแล้วก็ในใบปกติก็มีในในกระถางเดียวกันเนี่ย อยู่ในกระถางเดียวกันเลยเห็นปะเนี่ยในใบปกติ อันนี้ก็แผง อันนี้ก็แผงก็งงเหมือนกันนะคะอ่ะชอบต้นไหนเหมือนเดิม พี่ๆโทรสั่งซื้อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า นะคะ น้องฝากดินไว้ด้วยนะคะ ดินปลูกนะคะจำหน่ายเป็นเซตเซตละ ห้า กิโลโดยประมาณนะคะ ห้า กิโลโดยประมาณสำหรับลูกค้าที่โอนเงินก็เซตละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ลูกค้าที่เก็บปลายทางก็เซตละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ปลูกได้หลายกระถางนะพี่ๆ เอาจริงๆแล้วอะห้ากิโลของน้องนี่ปลูกได้หลายกระถางเลยนะคะ ก็สนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะ ส่วนกระโจมอบบอนสีนะคะ ยังมีจำหน่ายเหมือนเดิมนะคะ เซตละ แปดสิบเก้า บาทเท่านั้นน้องยังให้ราคาเดิมอยู่นะคะ หนึ่งเซตประกอบไปด้วยกระมังเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบ เซนหนึ่งใบนะคะ เหล็กกลมอันนี้ขดให้เรียบร้อยเลยนะคะ พี่ๆแค่ไปไปประกอบเองนะคะ ไปแค่ไปประกอบเท่านั้นนะคะ อีกหนึ่งเส้นลวดสูงสองเส้น cable tie ใส่เผื่อไปให้ สิบถึงสิบเอ็ด เส้น ถุง สามสิบคูณห้าสิบ หนึ่งใบนะคะ เนี่ยทั้งเซต แปดสิบเก้า บาทเท่านั้นประกอบเองง่ายๆเลย ห้า นาทีเสร็จนะคะ พักฟื้นไม้นะคะ ปังป้องกันลมกันแมลงได้หมดไม่จำเป็นต้องใช้แค่กับบอนสีอย่างเดียวเท่านั้น ขนาดความสูงสูงเกินหกสิบเซนใส่ไม้ใหญ่ได้ค่ะพี่ๆนะใส่ไม้ใหญ่ได้ไม้เล็กไม้ใหญ่ได้หมดนะคะไม่เปลืองพื้นที่ด้วยนะคะชอบต้นไหนบอนสีดินหรือกระโจมอบบอนสีสนใจสั่งซื้ออยากสนับสนุนบอนสีสวนเล็กๆนะคะที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณก็สนับสนุนได้เลยยินดีนะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะมีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ